รัฐบาลไทย มาครบบน110หน่วยนะครับ รวยให้ดังๆสูตร6แล้วนะ ใกล้ๆแล้วครับ จับชน เด่นแล้วก็เอารองด้วยนะอย่าประมาทนะครับทุกคน มาดูกันเลย งวดที่1ก็873มาครบ งวดที่2 907เสียงเริ่มแห้งแล้วครับ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จ7สูตรนะครับเดี๋ยวก็ จะได้พักกินข้าว งวดที่3 0 1 2 3 6 7 8 9ออก906ออก906มาครบนะครับ มี9มี0มี6งวดที่4 019มาครบ มาครบทุกหลักเลย งวดที่5ออก903ลองชนกันดูครับถ้าไม่ถูกใจก็โยนทิ้งถังขยะไป แต่เวลาหวยออกแล้วก็ไปเขี่ยขึ้นมาดูอีกทีนะครับ งวดที่6 272 2หาม7ด้วย2ชอบหาม หามไปไหน หามใครตามอย่างนี้ดีกว่า งวดที่6 272งวดที่7 872อ้าว7กับ2มาอีก แต่เอา8มาด้วย งวดที่8 605มี6มี0มี5ครบ งวดที่9ออก530 มา5มา3มา0 5 3 0มาครบครับ งวดที่10ออก4 5 3 4 5 3มาครบ11 7 8 2วิเคราะห์ให้ดีนะครับ ต้องจำไว้ว่ามันจะไม่มาครบทุกสูตรนะ มันจะต้องมาและก็ไม่มา แต่อย่างน้อยมันก็จะชนเหลือบ้างเศษของมัน หรือโชคดีมาครบ เหมือนไปร่อนทองแม่น้ำเจอทองก้อนใหญ่เข้าไป เต็มเหนียวเลย4 7 8มาครบ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้ หาได้ให้ง่ายๆนะครับ แม้แต่ตัวเลขต้องหาต้องเซาะ ต้องสกัดออกมา ต้องชน ต้องเด่น เด่นถึงจะได้เด่น ดับ ก็ได้เด่นด้วยตัวที่เหลือ วันที่14 202อ๋อนี่ J2 มาหาม เฮีย0อีก หามไปไหนเอ่ย อย่าเอ่ยได้ไหม อย่าเสือกเรื่องชาวบ้านฉันจะหามไปไหน มันก็เรื่องของฉัน เนี่ย J2 หาม0พอไปซ่อมมันเข้า0เลย วันที่16 4 4 6เอาแล้ว หามเบิ้ล หน้าด้วย4 4 6 16 9 5 1ปลายปีหวยจะออกแปลกๆเปรตเปรต ปลงปลงบ้าง แต่ถ้ามี สูตรเด็ดๆก็เปรี้ยงเปรี้ยงได้เหมือนกันนะครับ อาจจะได้เงินฉลองปีใหม่กัน หรือจะ เป็นหนี้ ก็ว่ากันไปครับคัดดีๆนะ ดูดีๆ อาจารย์บอกก็อย่าเชื่อหมดก็ดูของตัวเองด้วย ว่ายาวใหญ่ ขนเยอะมากไหม มาแล้วยาวใหญ่ขนเยอะ ก็หมายถึงว่าสูตรยาวไหม ซื้อสูตรมาเยอะ ใหญ่หรือเปล่า แล้วก็ขนมากี่สูตร ที่จะเอามาเทียบกันนะขนมาเยอะไหม พูดสั้นๆยาวใหญ่ขนเยอะ มันน่าเกลียด ตรงไหน17ออก990วันที่แล้วมัน951นะ นี่9มาอีก เวลามาแล้วแข่งกันมา14นี่โอ้โหสุดยอดมาก ของ VIP อาจารย์ทำได้4หลักหน่วยนะล่างตัวเดียวเป้ง วันนี้มีทีเด็ดอีกนะ แต่ยากคัดยากครับต้องใจเย็น อาจารย์คิดค่าเหนื่อยเล็กๆน้อยๆวันที่18 9 0 1 2 5 6 7 8อย่างน้อยๆถ้ามาไม่ครบก็น่าจะเหลือสัก2ตัว นะทุกคน สูตรที่6แล้วนะเดี๋ยวอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่7 9 0 1 2 5 6 7 8นะครับ ชนกันนะครับ ชนเอาเด่นมัน เหมือนเอาขี้โคลนมากรองนั่นแหละครับเดี๋ยวก็ได้เศษทอง ไปผสมไปรวมๆกันเดี๋ยวก็ได้ทอง เป็นก้อนมาหลอมใหม่ ประมาณนั้นครับ มันมาไม่เคยพลาด อย่างน้อยมันก็ติดบ้างเลยนะ โอเครอดูสูตรที่7ครับ ดูฟังกันไปนะครับสูตรแต่ละสูตรที่มันเดินมาแล้ว มันอาจจะเดินต่อ ทุกสูตรมีสิทธิ์ ทำให้เรารวยได้นะครับ โอเคข้อมูลที่6กดติดตามไว้นะครับ